สวัสดีครับ วันนี้วันที่ แปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ วันนี้เรามาติดตามสถานการณ์ของเซตกันนะครับ เช้านี้เซตบวกอยู่ สามจุดหนึ่งสี่ จุดนะครับ ตอนนี้เวลาก็ประมาณใกล้จะเที่ยงนะครับ ก็ยังคงเปิดทำการอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นราคาเซตบวกถือว่าเป็นจังหวะที่ดีนะครับ ตอนนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยสิบเอ็ดจุดเจ็ดหนึ่ง จุดนะครับ ก็ sideway up ขึ้นมานะครับ หลังจากที่เราสรุปราคาต่างๆ เราจะไปดูการสแกนหุ้น เพื่อดูจังหวะหุ้นที่มันเป็นขาขึ้น แล้วเราจะดูว่าเราจะเข้าได้หรือไม่ได้นะครับ เดี๋ยวติดตามกันต่อไปนะครับ ถ้าเกิดท่านเบื่ออะไรยังไงก็ข้ามไปดูด้านหลังได้เลยนะครับ แต่ว่าตอนนี้ก็คือราคา เอ็ม เอ ไอ นั้นก็บวกอยู่ หนึ่งจุดสองเก้า จุดนะครับ อยู่ที่ สี่ร้อยสามจุดสามสามศูนย์ จุดนะครับ ส่วนทองคำก็ยังคงย่อตัวนะครับ อย่าลืมนะครับทองคำคือถ้าเกิดซื้อตอนนี้ก่อนที่ราคามันจะขึ้นไป สามพัน นะครับ ก็เตือนกันเอาไว้ก่อนนะครับ ตอนนี้ราคาทองคำอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ดจุดแปดศูนย์ จุดนะครับ แล้วก็ราคาน้ำมันนะครับ Brent Spot เช้านี้ก็ดูเหมือนได้ข่าวว่าร่วงลงมาเยอะนะครับ แต่ตอนนี้ Brent Spot ก็อยู่ที่ แปดสิบเอ็ดจุดห้าสาม บาร์เรลต่อดอลลาร์นะครับ ส่วน ดับเบิลยู ที ไอ ก็อยู่ที่ เจ็ดสิบเจ็ดจุดหนึ่งหนึ่ง บาร์เรลต่อดอลลาร์นะครับ ก็ถือว่าย่อตัวลงมานะครับ เพราะฉะนั้นตัวปตท.ก็น่าจะมีปัญหานะครับ คือราคาก็อาจจะย่อลงไปด้วยนะครับ มาดูที่ราคาเงินบาทนะครับ เงินบาทก็ยังอยู่ที่ สามสิบห้าจุดห้าศูนย์ บาทต่อดอลลาร์นะครับ เช่นเดียวกันกับเงินเยนนะครับ อยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบจุดสี่เจ็ด เยนต่อ ยู เอส ดอลลาร์นะครับ ดังนั้นเราจะไปดูการสแกนหุ้นของเราเพื่อเก็งกำไรนะครับ ในหุ้นไม่เกิน สอง บาทนะครับ ก็จากตรงนี้เราก็เข้าไปดูว่าเราตั้งค่าด้วยอะไรนะครับ เราจะใช้ อาร์ เอส ไอ นะครับเป็นหลักนะครับ เพื่อดูจังหวะของการเคลื่อนที่พุ่งขึ้นไปนะครับ ถ้าเกิดว่ามีราคาตั้งแต่ ห้าสิบ ขึ้นไปถึง หนึ่งร้อย นะครับสำหรับ อาร์ เอส ไอ อาร์ เอส ไอ ก็คือปกติจะอยู่ตั้งแต่ ห้าสิบ ถึง เจ็ดสิบ นะครับ จะเป็นจังหวะ sideway up ขึ้นไปนะครับ เราก็จะดูจากตรงนี้นะครับ อันนี้เราก็จะใช้ volume นะครับ เก้า เค นะครับ หรือ เก้าพัน นะครับ ถึง หนึ่ง billion นะครับ เราก็ใช้ข้อมูลประมาณนี้นะครับ เราก็กด save กด run screen เข้าไปนะครับ เอาง่ายๆแบบนี้นะครับ ก็จะเห็นว่าจังหวะของหุ้นแต่ละตัวนั้นก็มีโอกาสที่ทำกำไรและดูเหมือนว่าจะเปิดกระโดดนะครับสำหรับตัวแรกคือ INSET นะครับ หุ้นตัวแรกก็คือที่เราสแกนได้ก็คือ INSET INSET เป็นจังหวะอะไรนะครับ ใส่ indicator เข้าไปนะครับ แล้วเราก็ ขยายเขาขึ้นมานะครับ ดูเหมือนว่าเขาจะเปิดกระโดดขึ้นไปเป็นสีเขียว แล้วยืนเหนือกึ่งกลาง Bollinger Band นะครับ แต่ตอนนี้คือเขาเป็นจังหวะ sideway down นะครับ คืออาราคา ยังคงเป็นจังหวะ ขา ลงนะครับ sideway down นะครับ แต่ว่าในจังหวะต่อไปเขาจะมีโอกาสที่จะดีดกลับขึ้นไป แล้วก็ค่อยๆเปลี่ยนทิศทางถ้าเกิดเขา sideway ยืนอยู่เหนือกึ่งยืนอยู่เหนือ linear regression ได้นะครับ เราก็จะเปลี่ยนทิศทางจาก sideway down ให้เป็น sideway up ขึ้นไปนะครับ นั้นตรงนี้ ถ้าท่านนักลงทุนมาเห็นตรงจุดนี้ก็น่าจะเป็นจุดที่กลับตัวของราคาหรือ rebound ราคากลับขึ้นไปนะครับ ฉะนั้นตรงนี้เราก็อาจจะเก็งกำไรในระยะ ถึง หนึ่งอาทิตย์ถัดไปนะครับ โอกาสที่มันจะขึ้นต่อไปก็มีโอกาสนะครับ แต่ว่านะครับในการเคลื่อนที่ของราคานั้นจะต้อง อมีราคาของเซตด้วยนะครับ คือวันนี้เซตบวกนะครับเซตบวกสามจุดนะครับ ราคาของ INSET ราคาของหุ้นต่างๆ ต้องคำนึงถึงการขึ้นลงของราคาเซตด้วยนะครับ ถ้าเซตย่อตัวลงมา ราคาก็จะย่อลงมาเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้น ที่เราบอกว่า อีกอาทิตย์หนึ่งที่เราจะเข้าเข้าเก็งกำไรได้นี่ จะต้องดูจังหวะของเซ็ตควบคู่กันไปด้วยนะครับ ถ้ามันจะได้มันจะได้กำไรก็ราคาเซ็ตต้องเพิ่มขึ้นไปนะครับ ก็ต้องเรียนให้ทุกท่านได้ทราบก่อนนะครับ ไม่ใช่ว่า เราจะเชียร์ทุกตัว แล้วมันก็จะขึ้นทุกตัวเป็นไปไม่ได้นะครับ เพราะว่าในแต่ละวันนั้นราคาของเซ็ตนั้นมีการเปลี่ยนแปลงมีขึ้นมีลงนะครับ เพราะนั้นจังหวะที่เราจะเล่นหุ้นในปัจจุบันนี้ ถ้าเราอยากจะได้กำไรเราต้องดูเป็นรายวันหรือดูเป็นชั่วโมง หรือดู time frame แต่ละ time frame นะครับ เพราะนั้น สมมติว่าดูดูการวิเคราะห์ของวันนี้แล้ว จะไปเทียบกับวันพรุ่งนี้ก็อาจจะเป็นไปไม่ได้ หรือว่าราคามันจะพุ่งขึ้นไปนั้นก็มีเปอร์เซ็นต์น้อยนะครับ อย่างยกตัวอย่างว่าวันนี้ INSET มีโอกาสที่จะขึ้นไปมีราคาต่อนั้นก็จะมีโอกาสอยู่ประมาณ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เราจะไม่ได้ให้เต็มร้อยนะครับ เพราะฉะนั้นท่านนักลงทุนก็พิจารณาด้วยนะครับ เรามองจาก ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือ เอ็ม เอ ซี ดี ยังคงชี้ขึ้นนะครับ ยืนเหนือเส้นสัญญาณนะครับ ครับ อาร์ เอส ไอ ยังคงชี้ขึ้นอยู่ที่ ห้าสิบสาม แสดงว่าในวันพรุ่งนี้มีโอกาสที่ราคาจะพุ่งยาวขึ้นไปเป็นแท่งเทียนเขียวยาวก็เป็นไปได้นะครับ volume ยังคงเข้านะครับ เป็น volume ซื้อนะครับ เป็นสีเขียว เข้าวันนี้เข้า หนึ่งจุดศูนย์ห้า million นะครับ เพราะนั้น ถือว่า INSET ยังคงเอาได้ต่อหรือเก็งกำไรได้ต่อไปนะครับ ราคาก็จะค่อยๆ sideway ขึ้นไป อันนี้เรา บอกละเอียดให้ท่านได้รับทราบนิดหนึ่งนะครับ จะได้ไม่มีการ กลับมาแล้วก็มาต่อว่ากันว่า เอ๊ะ ทางแอดมินดูยังไงทำไมราคาไม่เห็นขึ้นเหมือนแอดมินพูดไว้เลยนะครับก็ต้อง ตกลงกันไว้ก่อนนะครับว่าในการที่เรามองขึ้นนั้น มันจะทำกำไรได้ถ้าเซ็ตยังคงบวกแล้ว sideway ขึ้นไปได้ต่อนะครับ เพราะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่เซ็ตนะครับถ้าอยากจะให้ราคาของหุ้นขึ้นต่อนะครับ ถัดมาที่ NDR นะครับ NDR เมื่อวานนี้พุ่งขึ้นมาอย่างรุนแรงนะครับ เมื่อวานนี้พุ่งขึ้นมาเป็นแท่งเขียวยาวเลยนะครับ วันนี้ก็ยังคงเป็นแท่งสีแดงยาวนะครับคือราคาพุ่งขึ้นไปปกติเขาจะมีแนวต้านแนวรับแนวต้านนะครับแนวรับตัวนี้ก็อยู่ที่ หนึ่งจุดสี่หก นะครับแล้วแนวต้าน อ่าแนวแนวรับของเขาก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดสี่หก หนึ่งจุดสี่ศูนย์ อ่าและแนวต้านของเขาก็อยู่ที่ประมาณ ใกล้ๆสองบาทนะครับก็คือเส้นสองและวันอยู่ที่ หนึ่งจุดแปดหก นะครับ วันนี้นะครับราคาก็พุ่งขึ้นไปที่ หนึ่งจุดหกเก้า นะครับ หรือไปทำ new high ที่ไปทำ high ล่าสุดอยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ดแปด นะครับ แล้วก็ย่อตัวลงมานะครับ ถือว่าตัวนี้ยังคงมีโอกาสที่จะทำกำไรได้ต่อไปนะครับ ดูได้ยังไงล่ะครับก็ดูได้จาก เอ็ม เอ ซี ดี นะครับ เราต้องเชื่อ เอ็ม เอ ซี ดี ก่อนนะครับสำคัญนะครับ เอ็ม เอ ซี ดี ยังคง sideway up ขึ้นไปนะครับ ยืนเหนือเส้น Signal ยืนเหนือใกล้จะกลับขึ้นไปที่เส้น zero แม้ว่า เอ็ม อาร์ เอส ไอ ย่อตัวลงมานะครับแม้ว่า อาร์ เอส ไอ ย่อลงมาที่ ห้าสิบสาม แต่ว่ามันอยู่ที่ ห้าสิบสาม ก็คือ ห้าสิบ ขึ้นไปหมายความว่ามันมีโอกาสที่จะดีดกลับขึ้นไปได้นะครับ เพราะว่าอะไรครับวันนี้มี volume เข้ามานะครับ volume สองแท่งเมื่อวานกับวันนี้วันนี้มีแนวซื้อมากกว่านะครับเพราะฉะนั้นราคาตัวนี้ก็อาจจะเป็นการหลอกว่า โอเคราคาย่อตัวแต่จริงๆแล้วราคาจะ sideway กลับขึ้นไปนะครับอย่าลืมนะครับเราต้องตัดสินใจจาก เอฟ สี่สิบห้า นะครับคือผลการดำเนินงานล่าสุดเดี๋ยวจะไปเปิดให้ดูอีกตัวหนึ่งตัวสุดท้ายของตัวนี้นะครับเพื่อยกตัวอย่างให้ดูว่า เอฟ สี่สิบห้า สำคัญยังไงนะครับ คือผลการดำเนินงานสำคัญและมีผลต่อราคาอย่างไรนะครับ มาที่ตัว KWM นะครับวันนี้ก็เป็นการย่อตัวนะครับหลังจากที่เขามีไส้เทียนยาวอยู่ด้านบนอันนี้ก็จะบอกว่า ถ้าเราเห็นไส้เทียนยาวอยู่ด้านบนนั้นราคาจะมีการย่อตัวนะครับหรือย่อลงมาเล็กน้อยแต่ว่าในการย่อหนนี้ยังคงที่จะทำกำไรต่อไปได้เพราะอะไรครับ อาร์ เอส ไอ เอ็ม เอ ซี ดี กับ อาร์ เอส ไอ ยังคง เอ็ม เอ ซี ดี ยังคงชี้ขึ้นแสดงว่าราคายังคงจะกลับไป คือตัว เอ็ม เอ ซี ดี ชี้ขึ้น ยังคง sideway ขึ้นแสดงว่ามันยังคงยืนยันว่าเป็นขาขึ้นเพราะนั้น อาร์ เอส ไอ จะย่อตัว ก็อยู่ที่เส้นห้าอยู่ที่ ห้าสิบสาม เพราะนั้นมันมีโอกาสที่จะดีดกลับขึ้นไปนะครับ เพราะนั้นตอนนี้ก็เหมือนกับย่อตัวเพื่อ เขาเรียกเป็นจังหวะให้เข้าไปรับนะครับ ย่อเพื่อให้รับเพราะอะไรครับ เพราะว่าเขายังยืนอยู่เหนือกึ่งกลาง Bollinger Band ตอนนี้ราคายืนอยู่เหนือกึ่งกลาง Bollinger Band เขายังเป็นจังหวะ sideway up ขึ้นไปนะครับ เพราะว่ามีจุดไข่ปลาหรือ parabolic S A R อยู่ด้านล่างด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นตัว KWM นี้ในวันนี้นั้นอาจจะย่อตัวให้ท่านรับนะครับ ให้ท่านรับเลยนะครับ แนวรับก็คือราคาอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดสี่หนึ่ง หรือ หนึ่งจุดสี่ศูนย์ แล้วในวันพรุ่งนี้หรือวันถัดไปถ้าเซตยังคงยืนยันเป็นขาขึ้น หรือเซตยังคงบวก ราคาของ KWM ก็จะ sideway ขึ้นมาที่ด้านบน อาจจะไปชนแนวต้านสำคัญอยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ดแปด คือเส้น สองร้อย วันนะครับ ก็เราก็ เรียนให้ท่านทราบแบบนี้ว่า KWM ถ้าเป็นแอดมินก็แอดมินก็ยังบอกว่าเข้าช้อนซื้อได้เลย แล้วเรามาดูกันติดตามกันนะครับว่ามันจะเป็นอย่างนั้นหรือทำกำไรให้กับท่านนักลงทุนได้จริงแท้หรือเปล่านะครับ ติดตามกันนะครับ มาที่ตัวที่สี่นะครับคือ ITD นะครับ ITD นะครับเห็นจังหวะการเคลื่อนที่การขึ้นของเขา คือเขามีเหมือนลักษณะของการที่ปล่อย ชาวดอยเอาไว้นะครับ คือมีแท่งเทียนยาวอยู่ด้านบนนะครับ แต่ว่าดูจากลักษณะนี้เขายังคงจะต้อง sideway ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ เขาจะ sideway ขึ้นไปทำกำไรให้กับนักลงทุนนะครับ เพราะว่าอะไรครับ parabolic S A R อยู่ด้านล่างรองรับราคา แล้วก็ราคาก็ดูเหมือนว่ากำลังจะตัดสินใจว่าจะพุ่งขึ้นต่อไปนะครับ เพราะฉะนั้น ITD ก็ ดูที่ เอ เอฟ สี่สิบห้า นะครับ เอ็ม เอ ซี ดี ยังคงชี้ขึ้นแล้วก็กำลัง sideway ไปที่เส้น zero RSI กำลังชี้ขึ้นอยู่ที่ ห้าสิบสี่ ถือว่าเป็นจังหวะอันดี แม้ว่า volume วันนี้ไม่เข้านะครับ เป็น volume สีสีแดงนะครับ มี volume เพียง สามจุดสี่แปด นะครับ ก็ยังถือว่ามากกว่าบางตัวที่เราเรามาผ่านมานะครับ เพราะฉะนั้นแม้ว่า volume เป็น volume ขายซะส่วนใหญ่ เพราะว่ายังไม่มั่นใจใน ITD ที่เป็นจังหวะทำกำไรหรือเปล่า แต่ว่าเราก็ดูว่ายังคงจะต้องทำกำไรต่อไปนะครับ เห็นจังหวะของราคาก็จะค่อยๆ sideway ขึ้นไปชนเส้นสองร้อยวันที่ราคา หนึ่งจุดห้าสอง นะครับ เพราะอะไรครับ ราคาการเคลื่อนตัวของราคานะครับขึ้นสูงสุดนะครับ ก็ลงมาต่ำสุดนะครับ ต่ำสุดก็จะ sideway กลับขึ้นไปที่สูงสุดนะครับ เพราะนั้นนี่คือแนวโน้มที่เราจะเก็งกำไรในแบบนี้นะครับ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้น เราจะ ยืนยันว่ามันขาขึ้นได้ก็ต่อเมื่อเซตบวกเป็นขาขึ้นถัดไปนะครับ เพราะนั้นราคาอยู่ที่เซตนะครับ ต้องดูค่าเซตด้วยนะครับ อันนี้ก็คือ ITD นะครับ มาที่ตัวสุดท้ายที่เราบอกว่าจะให้ดู ผลของ เอฟ สี่สิบห้า นะครับ เอฟ สี่สิบห้า ของหุ้นคืออะไรนะครับ ก็คือค่า รายงานผลการดำเนินงานทั้ง สามไตรมาสนะครับ ตัวนี้นะครับ UMI นี่ถือว่าเป็นจังหวะขาขึ้นแล้วก็วิ่งขึ้นไปพยายามยืนเหนือเส้นสองรายวันนะครับ อันนี้คือที่เราให้จะให้ดูก็คือหนึ่งนะครับ การบีบตัวเข้ามาหากันของ Bollinger Band นะครับ การบีบตัวเข้ามาหากันของ Bollinger Band นะครับ แล้วเขาเลือกข้างยืนอยู่เหนือกึ่งกลาง Bollinger Band แล้วตัวนี้เปิดกระโดดขึ้นไปอย่างสูงสูงมากนะครับ เพราะฉะนั้นแน่นอนตัว UMI นี้จะต้องขึ้นอีกในวันถัดไปนะครับ เพราะเขายืนอยู่เหนือเส้นสองรายวันแล้วนะครับ ตัวเส้นสองรายวันมันเป็นตัวเส้นดูดแบบนี้นะครับ คือถ้าเขาดูดแล้วสามารถพุ่งทะลุขึ้นไป นั่นแสดงว่าราคาก็จะมีโอกาสที่จะทำกำไรต่อไป เห็นได้จากอะไรครับ เอ็ม เอ ซี ดี ขึ้นมาแตะเส้นเส้น zero นะครับ แล้วก็ อาร์ เอส ไอ วิ่งขึ้นมาเกือบชน overbought นะครับ แล้วก็ volume เข้าอย่างมโหฬารนะครับ ที่ ยี่สิบจุดสามเก้า million นะครับ ถือว่าเป็นจังหวะอันดีนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลนี้มาเกิดจากได้อะไร เกิดจากด้วยด้วยอะไรนะครับ เข้าไปดูที่ View Code นะครับ กดดูที่ View Code กันนะครับ กดเข้าไปดูที่ View Code นะครับ แล้วก็มาดูผลการดำเนินงานล่าสุดของเขาคือ เอฟ สี่สิบห้า นี่นะครับ สอบทานแล้วนะครับ อันนี้คือสำคัญยังไงครับ คือสำคัญคือถ้ามันทำกำไรหรือพลิกกลับมาทำกำไร มันจะพุ่งขึ้นมาแบบนี้แหละครับ อันนี้คือจุดหนึ่งที่เราให้ท่าน จับตาดูนะครับว่าผลการดำเนินงานไตรมาสที่สามนะครับ ตัวนี้นะครับ เห็นว่า เขากลับมาทำกำไรได้ หนึ่งหมื่นแปดพัน หน่วยเป็นพันบาทนะครับ จากปีหกห้า ทำกำไรได้ สองพัน ส่วนส่วนไอตัวงวดเก้าเดือนก็ติดลบนะครับ ทำกำไรไม่ได้เลยนะครับ แต่ว่า ไตรมาสที่สามนี้โผล่มาทำกำไรนะครับ แล้วก็ กำไรสุทธิต่อหุ้นอยู่ที่ ศูนย์จุด ศูนย์สองสอง นะครับ ถือว่า ทำกำไรกลับมาได้พอตัวนะครับ จังหวะนี้แหละครับที่จะให้ท่านนักทุนได้เห็นว่า เอฟ สี่สิบห้า ถ้าเป็นผลการดำเนินงานประกาศว่าทำกำไรได้ ราคาของหุ้นจะพุ่งกระฉูดแบบนี้ ราคาของหุ้นจะพุ่งกระฉูดแบบนี้ นี่คือจังหวะของราคาของหุ้นนั่นเองนะครับ ยืนยันนะครับ เห็นไหมครับว่า เขาเปิดกระโดดอย่างสูงขึ้นไปเลยทันที หลังจากที่ประกาศผลการดำเนินงาน เอฟ สี่สิบห้า ให้ได้เห็น นี่ก็คือจังหวะที่เราพยายามที่จะให้นักลงทุนได้เห็นว่า ถ้าเราจะเก็งกำไรในหุ้นขนาดเล็ก ในหุ้นขนาดน้อยๆเนี่ย มันจะพุ่งขึ้นในทันทีถ้าผลการดำเนินงานประกาศออกมา เพราะฉะนั้นจังหวะถัดๆไปก็ท่านนักลงทุนก็ ต้องจ้องผลการดำเนินงานนะครับ เห็นว่าราคาก็เปิดกระโดด แล้วก็เป็นแท่งเทียนสีเขียว มีไส้เทียนยาว สั้นยาวอยู่ด้านล่างและบน ในวันถัดไปมีโอกาสที่จะเปิดกระโดดขึ้นไปต่อนะครับหมายว่ามีโอกาสที่ราคาจะพุ่งขึ้นไปต่อเพราะอะไรครับ เอ็ม เอ ซี ดี อาร์ เอส ไอ ยังคงชี้ขึ้นนะครับ ตัวนี้สำคัญนะครับ เพราะฉะนั้น คลิปนี้เราก็จะเห็นว่า เอ เอฟ สี่สิบห้า ที่เราพร่ำพูดพร่ำเพ้อหนักหนาว่า ผลการดำเนินงานไตรมาสที่สามหรือไตรมาสที่สี่นี่มันคืออะไร แล้วมันจะทำยังไงให้เกิดอะไรเกิดขึ้นนะครับสำหรับหุ้นขนาดเล็กท่านเห็นเลยใช่ไหมครับ หุ้นขนาดเล็กมันพุ่งกระโดดขึ้นไปแบบนี้ถ้าเกิดเรา ลองเข้าเอาไว้เราลองไปหา เอ เอฟ สี่สิบห้า ดูผลการดำเนินงาน แล้วดูว่าจังหวะของมันพลิกกลับมาทำกำไรได้ขนาดนี้ มันจะส่งผลให้ราคาพุ่งแค่ไหนแล้วเราจ้องจังหวะเราก็เข้าซื้อไว้ก่อนล่วงหน้าทีนี้ราคาพอมัน มันมีวอลลุ่มเข้ามา ราคาก็พุ่งกระฉูดขึ้นไปทำกำไรให้กับท่านนักลงทุน อันนี้ก็คืออีกเบสิกหนึ่งที่เราต้องการให้นักลงทุนนั้นจดจำเอาไว้นะครับว่าการทำกำไรขอจากหุ้นนั้น วิธีการหนึ่งก็คือ ผลการดำเนินงาน เอ เอฟ สี่สิบห้า ที่เราย้ำแล้วย้ำอีกให้ท่านคอยติดตามดูนะครับเพราะนั้นท่านนักลงทุนก็ลองพิจารณาดูนะครับ ว่าสิ่งที่เรา กำลังทำแล้วก็พยายามแนะนำให้กับท่านนักลงทุนท่านได้รับทราบนี่ มันเป็นประโยชน์ต่อท่านหรือทำกำไรให้กับท่านหรือเปล่าเพราะฉะนั้นก็อย่าลืมกดแชร์กดถูกใจกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน แล้วก็กราบขอบคุณสำหรับท่านนักลงทุนที่กรุณา สละเวลากดสมัครสมาชิกรายเดือนเข้ามานะครับกราบขอบพระคุณอย่างสูงนะครับไว้พบกันในคลิปถัดๆไป อย่าลืมกดติดตามกันไว้แล้วก็อย่าลืมสมัครสมาชิกกันไว้นะครับเพื่อเป็นการ ตอบแทนกับการ รับทราบ สิ่งต่างๆข้อคิดต่างๆที่ทำกำไรกับท่านนักลงทุน เราจะมานำเสนอให้ท่านได้รับทราบข่าวๆต่อไปขอบพระคุณมากและสวัสดีครับ
Stock Bangkok Channel ไม่แนะนำให้ท่านเชื่อหรือเชิญชวนให้เชื่อ และลงทุนกรุณาใช้สติสมาธิในการรับชมขอบพระคุณมากครับ
Give it to me like.